ครับ
อ่าเผยร่วมปฏิบัติเพื่อเพื่อนำความรู้นำประสบการณ์ไปเผยแผ่พระศาสนาช่วยกัน
ครับ ครับ
อ่าทุกคนไม่แน่นอนนะ
ครับ
ตอนนี้ยังอัดอยู่ใช่ไหม
ครับอัดอัดครับ
อ่าทุกคนนะเราเราทุกคนไม่แน่นอน
ครับ
อ่าเราทุกคนไม่แน่นอนเราเราไม่แน่นอน
ครับ
อ่าตัวครูบาอาจารย์เองก็ไม่แน่นอนเหมือนกันนะ
ครับ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แน่นอนเฉพาะเฉพาะโยมนะ
ครับ
ไม่ใช่ไม่แน่นอนเฉพาะผู้ปฏิบัติธรรมนะตัวผู้สอนก็ไม่แน่นอนเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ
โอกาส ดี
ครับ
ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วที่เรายังที่เรายังอ่ายังยังไม่พลัดพรากจากกันยังมีร่างกายแข็งแรงอยู่
ครับ ครับ
ต่อไปก็ไม่รู้ว่าจะเราเราจะพบกันอยู่ด้วยกันอีกอีกนานเท่าไหร่เพราะ ไม่แน่นอน
ครับ
อืม
แล้วแต่เหตุปัจจัยใช่ไหมหลวงพ่อ
แล้วอ่าเพราะฉะนั้นเราอ่า
ครับ
ถ้ามีโอกาสแล้วเราไม่ฉวยโอกาส มันก็จะเป็นอากาศนะ
ครับ
ก็จะไม่ได้อะไร
ครับ ครับ นี่แหละอย่างที่หลวงพ่อพูดเนาะเพราะว่า อ่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบอ่า ผมเองก็เคยผิดพลาดเรื่องอ่า การอ่า ดูหมิ่นปรามาส
อืม
อ่า
อืม
พระหรืออะไรพวกนี้ฮะเพราะว่า
อืม
บางทีอาจจะด้วยปัญญาน้อยครับหลวงพ่อเราไม่
จริงๆมันก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดานะโยม
ครับ ครับ
อ่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่ว่าถ้าถ้าเราสำนึกแล้ว
ครับ ครับ
ถ้าเราสำนึกว่าสิ่งอ่า ที่ผ่านมาเรามีพฤติกรรมมีความคิดอย่างนั้น
ครับ
ถ้าเราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอ่าก็ถือว่าโอเคนะถ้าเราสำนึกนะ
ครับ ครับ
อืม
แต่ก็อยาก
เรา
อยากจะบอกคนที่เคยปรามาสดูถูกพระว่าเออ ท่าน ทำอย่างนู้นอย่างนี้แล้วก็ไม่ไม่อยากจะเข้าบุญไม่อยากจะเข้าวัดทำบุญกันผมก็อยากให้ บางทีก็อยากให้เปลี่ยนแนวคิดใหม่เพราะว่า
อืม
บางทีเราไปจำสัญญาเก่าๆไปดูโซเชียลนะเราก็ไม่เคยเข้ามาสัมผัส
อืม
สัมผัสพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยผมว่าเยอะนะหลวงพ่อ
อืมมี
บางบางทีเราไปดูโซเชียลโดยเฉพาะฆราวาสบางที อ่าไปสอนธรรมแล้วก็ไปปรามาสพระอย่างเงี้ยผมก็อยากให้ เอ่ออย่างตัวผมเองผมเคยปรามาสผมก็อย่างที่บอกหลวงพ่อผมก็อยากให้
อืม
เอ่อท่านลองเปลี่ยนวิธีคิดดูนะฮะว่า ก็เพราะจากพระนี่แหละท่านถึงบางทีท่านถึงได้เข้าใจธรรมะ นะฮะ มันเป็นผลนะผลจากการที่ท่านได้ เรียนรู้ได้ปฏิบัติมานั่นแหละแต่พอวันหนึ่งท่านเข้าใจแล้วท่านก็ อาจจะไปปรามาสพระโดยที่ท่านไม่รู้ตัว นะฮะหลวงพ่อ ครับ ก็อยากจะ
จะเหรียญพร
ครับ อยากให้บอก
อนุโมทนา
ครับอยากให้ทุกคนที่ อ่าฆราวาสที่สอนธรรมะทุกวันนี้นะฮะก็ เนี่ยอย่าไปปรามาสพระนะพระที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไอ้ส่วนที่
บางทีเราชี้นำผิดนะ
ครับ
ปิดกั้นมรรคผลนิพพานคนอื่นด้วย
ครับ
เราน่ะจะได้มีวิบากเราจะมีวิบากกรรมนะ
ครับ
กรรมหนักเหมือนกันนะ
ครับ
อาจถึงตกนรกได้นะ
ครับ
ถ้าเราสอนผิดนะ
ครับ
ปิดกั้นมรรคผลคนอื่นเขาเชื่อตามเราก็ทำตามเราอ่ะ
ครับ
ในที่สุดเราก็จะได้ รับผลกรรมเหมือนกันนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราไม่ไม่ใช่ว่าเราเราพูดไปแล้วจะไม่มีผลนะ
ครับ บางทีผมเคย ทำคลิปฆราวาสเนี่ยหลวงพ่อแล้วก็
อืม
เอ่อบางทีเขาก็อาจจะ ผมก็สำนึกบางทีเคยอาจจะช่วยคนที่เป็นฆราวาสแล้วก็ไปโจมตีพระอะไรเงี้ยผมก็เลย
อืม
แต่ว่าผมก็ลบลบคลิปไปหมดแล้วล่ะแต่ว่า
อืม
มันก็อาจจะ อานิสงส์ก็คืออาจจะได้รับผลจาก ที่ตัวเองทำนะหลวงพ่อก็เลย
ใช่
อ่าอยากจะ บอกไว้เอออย่าเราอย่าไปปรามาสเลยนะฮะ
ท่าน ท่านสอนผิดท่านก็จะได้รับ ผลกรรมของท่านนั่นแหละ
ครับ
ท่านสอนผิดนะนะ
ครับ
อ่าพระท่านอาจารย์ที่ที่ว่าเราเราเคยปรามาสท่านนะนะ
ครับ
อ่าก็ก็เราเราเราก็ไม่ไปเราไม่ควรไปซ้ำเติมอ่ะนะ
ครับ
เราไม่ควรไปซ้ำเติม
ครับ
ถ้าเราไปซ้ำเติมก็ อ่าเป็นกรรม เป็นกรรมอีกละ
ครับ
<laughs> เออกรรม อ่ากรรมเก่าของท่านกรรมใหม่ของเราอีกละ
ครับ
ใช่ไหมอ่าเป็นกรรมนะเป็นบาปกรรมอืมอ่า
ครับ จริงแค่หลวงพ่อ
อืม
เนี่ยบางที เราไปปรามาสท่านเราก็ไม่รู้หรอกนะฮะอย่าง
มันก็เป็นกรรมของเรา
โดยเฉพาะฆราวาสนะฮะที่ไปไปฆราวาสปรามาสพระบางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าท่าน
ใช่ อืม
ท่านอาจจะเป็นอรหันต์ก็ได้แต่ว่าเราจะไปรู้ได้ไงใช่ไหมฮะหลวงพ่อเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรมาเขียนไว้นะว่าพระองค์นี้เป็น
อ่า
เป็นพระอรหันต์หรืออะไรฮะแต่ว่า
ใช่อ่า
เนี่ยเพราะนั้นการไปปรามาสโดยที่เราไม่รู้ มันก็ส่งผลเหมือนกันนะครับหลวงพ่อตอนนี้
บางทีความศรัทธาของความศรัทธานี่
ครับ
อ่ามันก็เป็นมันก็มีกุศโลบายในการสร้างศรัทธาชักจูงโยมเข้าวัด
ครับ ครับ
อ่าโน้มน้าวคนเข้ามาวัดแล้วค่อยแล้วท่านค่อยสอน
ครับ
อ่า รายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งก็ได้
ครับ
แรกๆท่านก็จะ ท่านก็อาจจะมีการแนะนำมีการชักจูงอ่าชักจูงมีการอ่าเชิญชวนที่อาจจะอาจจะล่อแหลมหน่อย
อืม ครับ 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 ครับ
อาจจะล่อแหลมหน่อยอาจจะอาจจะอาจจะบางทีก็ได้รับคำนินทาว่าทำไมพระต้อง
ครับ
พระต้องพูดอย่างนี้พระถึงอ่า เทศอย่างนี้สอนอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยแต่บางทีมันก็เป็นเป็นมันก็เป็นกุศโลบายนะ
ครับ อ่า อันนี้จริง
เป็นกุศโลบายนะ
จริงครับหลวงพ่อบางทีก็เป็นกุศโลบายเพื่อให้เรากระตุกจิตกระชากใจอะไรบางอย่างให้เราเห็น
อ่า เออให้โน้มน้าวคนเข้ามาวัดอืม
ครับ ครับ
อ่าโน้มน้าวคนเข้าวัด
นะฮะ
โน้มน้าวคนให้เชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญให้เชื่อเรื่องการบำเพ็ญบุญอะไรพวกนี้
ครับ ครับ
แต่บางทีเราก็ไปเราไปบอกเราก็จะไปปรามาสมันท่านนะหาว่ามันผิดผิดธรรมผิดวินัย
ครับ ครับ
เออ
ก็จะเห็นเยอะนะฮะพอออกมาโพสต์มาคอมเมนต์อะไรโดยที่เราไม่ บางทีจะพูดว่าได้ขาดปัญญาก็คงไม่ผิดนะหลวงพ่อเพราะว่า
อืม
ปัญญาเรายัง ยังน้อยยัง ยังไม่ถึงนะบางที ที่ท่านสิ่งที่อย่างหลวงพ่อพูดเนี้ยแล้วท่านหลวงพ่อก็แค่ อุปมาขึ้นมาบางอย่างนะแล้วบางทีเราก็ไปยึดไงหลวงพ่อ
อืม
ไปยึดเป็นจริงเป็นจังว่า สิ่งที่หลวงพ่อพูดเนี่ยเออ นี่อย่างหลวงพ่อยกตัวอย่างอย่างหลวงพ่อสิ้นคิดเนี่ยเราก็ไปคิดเป็นจริงเป็นจังว่าทำไมท่านต้องพูดหยาบคายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับโดยที่เรา เราก็ไม่รู้ นะบางทีก็อาจจะเป็นกุศโลบายของ ท่านโดยที่เหมือนที่หลวงพ่อบอกนะฮะ ครับ นะ บางทีเราก็ไปไปคิดเอาเป็นจริงเป็นจังนะฮะว่า
อืม
เราก็เลยเลยไปปรามาสท่านโดยที่เราไม่รู้ตัวนะก็เนี่ยบางทีเราก็ต้องใช้ ใช้ใช้ปัญญาสมควรพอสมควรนะหลวงพ่อ
อืม
เออเนี่ยบางทีผมก็ เคยผิดพลาดมาเนี่ยอย่างที่หลวงพ่อบอกอย่างที่หลวงพ่อพูดนะ ทุกวันนี้ก็ มาฟังหลวงพ่อกับแม่ชีผมก็เลยเออผมได้ข้อคิดอะไรหลายๆอย่าง ในการที่จะพูดหรือคอมเมนต์อะไรต่างๆ แต่คอมเมนต์เนี่ยผมก็จะไม่ไม่ค่อยคอมเมนต์อะไรมากนะฮะแต่ว่า เพราะว่า บางทีเขาคอมเมนต์มาบางทีก็ด้วยความที่เขาไม่รู้นะหลวงพ่อ
อืม
ครับ ก็ก็ให้อภัยไปกันไปผมก็แค่นั้นนะครับหลวงพ่อ
ใช่ใช่
ครับ ก็ไม่มีอะไรฮะจริงๆ การเข้ามาปฏิบัติเนี่ยมันจะทำให้เราอย่าง อย่างผมไม่ได้ปฏิบัติแต่ผมก็ได้ฟังหลวงพ่อกับแม่ชีเออผมก็ ก็ได้ปัญญาอะไรหลายอย่างนะ ครับ ในบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่ควรพูดหรือไม่ควร ทำผมก็รู้ผมก็ได้พิจารณาเพิ่มมากขึ้นครับหลวงพ่อ ครับ
ถ้าเราเป็นฆราวาส เราเป็นฆราวาส เป็นเพศฆราวาส
ครับ
แต่เวลามาเปลี่ยนเป็นเพศบรรพชิตแล้ว มันไม่เหมือนกันนะ
ครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
ความรู้สึกของหลวงพ่อตอนเป็นฆราวาส เราก็คิดว่าเรารู้นะ
ครับ
เราไป เราก็คิดว่าเรารู้เราคิดว่าเราทำถูกนะ
ครับ
แต่พอมาเป็นพระแล้วมันมันมันไม่ใช่แล้วทีนี้
ครับ
อืมในสิ่งที่ฆราวาสทำนะเอ้ยมันไม่ใช่นะ
ครับ
อืม
ครับหลวงพ่อ วันนี้ก็ ขอขอบพระคุณหลวงพ่อนะครับผมก็ได้
อนุโมทนา
ข้อคิดอะไรหลายๆอย่างนะกับ สิ่งที่หลวงพ่อแล้วก็แม่ชีพูดนะครับ ผมก็จะน้อมไปปฏิบัตินะครับ ครับ วันนี้ก็คงแค่นี้ครับก็รบกวนเวลาหลวงพ่อ
อนุโมทนาเจริญพร
ครับ ครับ